เออ
เอ้ย
ไอ้ควายสองตัว
แล้วแยกไม่ออกตัวไหนตัวเนี่ย
เฮ้ย guys วันนี้ผมกลับมาเล่น blox fruits แต่เอ้ยมันไม่ใช่ blox fruits ที่เราเคยเล่นเนี่ย บ้า บนบ้า guys
ไหนตัวกูวะ มันตัวกูอยู่นู่น
ไอ้ยายบนบ้านี่นะ
เราส่งพระไว้
เจอกูเจอ มึงเจอกูมึงเจอกูไอ้เชี่ยแม่งกูพ่อมึงตาย
มา
ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว โอ้
เชี่ย
อ่ะ
ทอนทอนทอนก่อนกล้วยทอนทอนทอนกัน
ดันเป็น เลย
บนเป็นมอน
ทอนทอนทอนก่อนกล้วยทองทองเกี่ยวฉัน
เอาไปบนเป็นมอน ไปซะ
ถึงคนอ้อย
โอ้เดี๋ยวนี้ฮะ
ตลาด
เอาไปเอา
ไอ้ควายรัดกู
ร้านไหนร้านไหน
อ้าวเดี๋ยวเจอกูกลางอาณาเขต
เปิดเข่าเลย
กลางอาณา
เฮ้ยเฮ้ยบอมิง guys ไอ้กันบอมิงเนี่ยโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย อย่าไม่เป็นไร
เฮ้ย
ทำตรงหน้าเผา
ไม่ได้บนโอเป guys อ๋อ
กูไปเก็นหิมะอุ้ยพ่อมึงตายกูไปแล้วเขาออกมึงติด ยกหัว กลางอาณาเขต
อ้าวการเคสองคน
เดี๋ยวโค้งไซบีเรีย
โอ้โหไม่แล้วจูมันฟัน เขาออกฟึ่ม ชูริเคนหิมะ
สวย
โอ้ยโอ้ยฮะโอ้ยตาย
เฮ้ย
เราเปลี่ยนเผ่าดีกว่า
ผล เสือ
รุนรุนรุน
ได้เผ่ามิงเผ่ามิงสุดกากเปลี่ยนเผ่าอยากได้เผ่าฉลาม
มึงดูดิล็อกเก็ต
เผ่ามิงอีกแล้วเอาเผ่ามิงก็ได้เพราะว่า
ตายได้เขต
เผ่าจะหมด ได้ผลนกฟินิกซ์
มันปิดเน็ตไงไอ้ดินอะ ไหน
เออมันลงค้าง
เก็ต
เอาไม่ละตาย โอ้โหมาเลยปะ แหลก
เราไม่อยากได้ผลฟินิกซ์
โอ้ย เฮ้ยผลบ้า guys เรากินผลบ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ
ล็อกเก็ต ปุ้ง
ตายซะ
ไม่โดนหรอก
ปุ้งตาย
เปิดเผา
นั่นตาย
ทำไมมันไปสู้กันไกลอย่าง
เฮ้กูต้อง ไอ้บ้าพิษ หมอกพิษ จอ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 
โคตรกบ
โหล
ทำไมไฮด้ามันเป็นฉลามเนี่ย
เขา โยเต้นไข่ รุยอาคูโจ
โอ๊ยโอ๊ยไปแล้ว
มังกรดองเสื้อสีส้ม
โยเต้นไข่ รุยอาคูโจ
ชุดแจ๋
แค่นี้ก็ไม่โดนแล้ว
ดูฟงเลย มึงจะทำนี้ไปสู้ ได้เวลาแกไม่รอดแน่
แกไม่รอดแน่
ไปแล้ว
แกไม่รอดแน่
โอเคดูกันแล้วได้แบบ เฮ้ยผมดู
เขา
ผมดูจีไกอินผมดูจีไกอ๋อ
แกไม่รอดแน่
<laughs>
เก็บหมด
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวมึงเจอกู
ไปแล้ว
แกไม่รอดแน่
เขาออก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 มาแล้วเขาออกเขาออกเขาออก เขาออก มันเข้าเข้ามาได้ยัง โยยเต้นไทย
เทพวิญญาณ
เร็วป่ะ ได้แล้วแกอ๋อ
เทพวิญญาณน้ำแข็งน้ำแข็ง
ผมเป็นเด็กหน้าโง่เป็นเด็กหน้าโง่
อ้าวว่าหมดลงหน้าก็ตายซะ
คอนโทร คอนโทร
วันนี้เลย
เพลิงพิโรธ
เกมเมอร์เลย
ไปแล้ว
easy
เทเลพอร์ต เทเลพอร์ต อืม ลืมเคลื่อนย้าย ชิ้นเอโค ห้อง เคลื่อนย้าย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ
แกมมา
ตู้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 
ห้องเคลื่อนย้าย เคลื่อนย้ายชิ้นเอโค
ว้าวสนุกมากเลยทุกคน